แผนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง A Inspiration แบ่งปันความรู้คู่ความคิดสร้างสรรค์ แผนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง แอนนา คีเซนโฮเฟอร์ ด็อกเตอร์นักปั่นจากออสเตรีย แชมป์เหรียญทองโอลิมปิก ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโล จักรยานทางไกลในกีฬาโอลิมปิก ในปีนี้ แอนนา คีเซนโฮเฟอร์ ได้เหรียญทองนะครับ โดยเธอประสบความสำเร็จในการปั่นเดี่ยวแบบไม่มีทีม support มาดูกันว่าเธอทำได้อย่างไร ในการแข่งขันจักรยานทางไกลนะครับ แต่ละชาติก็จะมีนักปั่นที่ปั่นเข้ามานะครับ ผ่านการตัดตัวเข้ามาเนี่ยหลายคนนะครับ ซึ่งเมื่อมาแข่งในทีมนะครับ ก็จะรวมกันเป็นทีมแล้วสามารถที่จะช่วย support ซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้เรียกว่าทีม support นะครับ ซึ่งการ support กันนี้ก็จะเป็นการผลัดกันนำนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานในกลุ่มของตัวเองนะครับ เพื่อให้ไปได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งนักปั่นที่เข้ามาเดี่ยวๆเนี่ยโอกาสนะครับที่จะได้แชมป์ก็เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าไม่มีทีม support แต่แอนนาทำได้นะครับ เรามาดูว่าเธอเตรียมการอย่างไร ในการแข่งขันครั้งนี้แอนนาน่าจะรู้ว่าตัวเองอาจจะต้องปั่นเดี่ยวนะครับ ซึ่งก็ได้นำตั้งแต่การเปิดสนามนะครับ โดยมีนักปั่นทีมชาติแอฟริกานะครับ นามิเบีย อิสราเอล โปแลนด์ ออสเตรียนะครับ เป็นกลุ่มแรกนะครับที่นำตั้งแต่การเริ่มต้น แล้วในที่สุดนะครับ ก็เหลือ สาม ประเทศนะครับ อิสราเอล โปแลนด์ ออสเตรียนะครับ แอนนาก็ได้ใช้จังหวะ สี่สิบ กิโลเมตรสุดท้ายในการฉีกตัวออกมานะครับ ซึ่งการออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับ จะต้องใช้แรงของตัวเองนะครับ ในการปั่นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าไม่มีใครบังลมให้นะครับ จะต้องมั่นใจได้ว่าตัวเองสามารถไปได้ถึง เส้นชัยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับ เธอได้ ฝึกซ้อมนะครับ เพื่อที่จะเตรียมรับมือกับอากาศร้อนนะครับ แล้วก็ วางแผนเกี่ยวกับการปั่นมาเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เธอทำเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เรื่อง บังเอิญนะครับ และในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็กลุ่มของ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ ซึ่งเป็น ทีมที่แข็งแกร่งเนี่ยนะครับ ก็ได้ใช้ช่วง ห้า กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ในการที่จะ ไล่กวดคู่แข่งนะครับ แซงแต่ละคนแต่ละคนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็คิดว่า ตัวเองนะครับ นำโด่งขึ้นมานะครับ น่าจะได้แชมป์นะครับ แต่เมื่อถึงเส้นชัยเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า แอนนา คีเซนโฮเฟน นะครับ ได้ถึงเส้นชัยเป็นคนแรกนะครับ โดยเวลา สามชั่วโมง ห้าสิบสอง นาที สี่สิบห้า วินาทีนะครับ ก็คว้า เหรียญทองโอลิมปิกไปนะครับ อย่าง เหนือความคาดหมายนะครับ ครับ ถ้าเราดูจาก การแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับ เอามาเทียบกับการใช้ชีวิตเราหรือการดำเนิน งานในธุรกิจเรานะครับ สิ่งสำคัญก็คือ การวางแผนนะครับ แล้วก็การลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รายย่อย รายเล็ก หรือว่ารายใหญ่นะครับ แม้เป็นรายเล็กก็สามารถชนะ รายใหญ่ได้นะครับ หากมีแผนการที่ดี แล้วก็การปฏิบัติ ที่ถูกต้องเหมาะสมเพียงพอนะครับ ก็เทียบเคียงได้กับกรณีของ แอนนา คีเซนโฮเฟอร์นะครับ ที่ ได้เป็นแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกนะครับ ด้วยความ มุ่งมั่นของเธอนะครับ ด้วยแผนการที่ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็การ ฝึกซ้อมที่ดีมาตลอดนะครับ จนถึงส่งผลให้การแข่งขันเนี่ย เธอชนะคว้าเหรียญทองไปได้นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆจาก การแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ นี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ A Inspiration แบ่งปันความรู้คู่ความคิดสร้างสรรค์